พฤกษบพกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา
สุปนังหาจัตตังวาปะหิตวาโอราลิกังวาสุขุมังวา
ฌาปนกิจศพ
ต่างประเทศ
แปลก ตรงที่ว่าที่นี่มีทั้งเมรุแล้วก็มีเชิงตะกอนด้วย อันนี้ของพวกส่วนใหญ่พวกอบต.ก็ทำไว้ให้หรือยังไงหรือ
หมดแล้ว
หมู่บ้าน
อ๋อของหมู่บ้านเนาะ เมื่อกี้อาจารย์ว่าอะไรนะว่าทำที่เขาไม่เผาในเมรุวันนี้เขาเผาที่เชิงตะกอนเพราะอะไรนะ
แต่เจ้าภาพจะเอา เพราะว่าเมรุเสียตังค์
อ๋อเมรุนี่เสียตังค์ คือเสียค่าฟงค่าไฟเนาะ
เสียค่ารักษา
อ๋อ อ๋อ
ไม่กลัว
วันนี้เนี่ยพระอาจารย์บอกว่าที่ใช้เชิงตะกอนก็
เชิงตะกอนก็เสียแต่ว่าไม่มาก ค่ารักษา
อ๋อ
แต่ไม่มาก
เดี๋ยวเราไปดู ภาพนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เห็นกัน เป็นเชิงตะกอนของ หมู่บ้าน นาแก้ว เหนือ ตำบลเกาะคาแล้วก็ ถือว่าเป็นพัฒนามาจากเชิงตะกอนสมัยโบราณเรา นะแล้วก็ เนี่ยก็จะมีไม้แต่ที่นี่ก็คงหา ไม้ได้ไม่ยาก นะ เดี๋ยวก็จะมีการนำ สรีระของผู้วายชน เข้ามาตั้งที่นี่ มีพิธีเดี๋ยวเราค่อย ดูพิธี และที่สำคัญที่นี่ ตามวัดวาอารามต่างๆ ก็จะไม่มี เชิงตะกอนอย่างนี้ประจำในวัด และเมรุก็ จะไม่อยู่ในวัดนะ เท่าที่สังเกตเห็น ตั้งแต่ตอนเดินธุดงค์มาแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามป่า นะเป็นที่เผาศพ โบราณโบราณสมัยก่อนนะ แต่ที่พระอาจารย์ท่านบอกว่าที่นี่ที่วันนี้เจ้าภาพไม่เลือกเอาเมรุเพราะว่า เสียค่าบำรุงรักษาก็ ถ้าเชิงตะกอนจะเสียน้อย น้อยกว่านะ แล้วก็ <coughs> แล้วหลังจาก ฌาปนกิจเสร็จอัฐิต่างๆนี่ก็ จะอยู่เนี่ยจะพวกเจดีย์เนี่ยก็จะอยู่เนี่ยรอบๆข้าง นะรอบๆข้าง วางเรียงรายประดิษฐานเรียงรายอยู่ ไปทางโน้น แต่ดูแล้วที่นี่ก็ถือว่ายังพอหาฟืนได้ นะซึ่งแตกต่างกันในเมืองในเขตเมืองซึ่งหาฟืนไม่ได้ก็จะใช้เมรุเป็นหลัก นะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพ การ พิธีกรรมต่างๆ ให้พวกเราได้ฟังด้วยให้ได้ดูด้วยนะ เป็นข้อแปลกใหม่สำหรับ luangpor sorn ซึ่งไม่ค่อยได้เจอ เวลาเดินธุดงค์มาส่วนใหญ่ก็เนี่ยอาศัย ไปปักกลดอยู่ตามเมรุ ตามป่าอย่างเงี้ยอาศัย ก็อาศัยเนี่ย ที่หลับที่นอนอย่างเงี้ย นะเวลาฝนตก เวลาฝนตก แต่ก็โชคดีที่ เดินธุดงค์มาก็เจออยู่แค่2 วัน แล้วก็อาศัยเป็นที่ ปักกลด ในศาลา แล้วก็โยมก็แนะนำว่าป่าช้าอยู่ตรงไหนโยมส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าอ้าว ป่าช้า ป่าช้าตรงโน้นป่าช้าตรงนี้ให้พระธุดงค์ไปปักกลด ซึ่งก็แปลกใจ ก็มีอยู่ที่ โยม นิมนต์ไปรับ น้ำปานะ ที่ ร้านอาหาร แล้วก็มีญาติโยมอยู่หลายคนโยมบอกว่า จะไปปักกลดที่ไหนบอกเนี่ยห่างไปอีกเวลาประมาณเท่านั้นเท่านั้นหลักกิโลเมตรที่เท่านั้นหลัก โยมบอกอาจารย์พอดีเลย นะตรงนั้นมีป่าช้าแวะไปปักกลดที่ป่าช้าได้เลย ซึ่งเราในฐานะพระธุดงค์ก็สะดุ้งเหมือนกันครั้งแรก ก็อยู่แถว ท่าลี่ นะแถวท่าลี่แถวสังคมนั่นแหละ แล้วก็ได้แต่ยิ้มยิ้มนะ แล้วก็โยมผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้วย ก็บอก ก็ถามขึ้นมาว่าทำไมแนะนำพระให้ไปนอน คือก็บอกว่า ให้ไปปักกลดอยู่ที่ป่าช้านั้นเขาเพิ่งเผาไปเมื่อบ่ายเนี้ย เขาเพิ่งเผาไปเมื่อบ่ายเนี้ย แล้วก็ <coughs> ในฐานะพระธุดงค์ใหม่ๆก็ออกมาก็สะดุ้งเหมือนกันที่กล่าวมาแล้วว่าสะดุ้งเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ โยมก็บอกว่าทำไมแนะนำพระให้ไปนอนอยู่กับ ผีสางอย่างนั้นน่ะ โยมผู้ชายก็บอกอ๋อพระธุดงค์ท่านชอบผี <laughs> ซึ่งอาตมาเองได้แต่ยิ้มนะ สุดท้ายก็ไปปักกลดอยู่ที่นั่นจริงๆนะ ก็ถือว่าเป็นความท้าทายนะ เรื่องสภาวะจิตนั่นแหละแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะคนตายแล้วก็ตายไป ถ้าเราเชื่อมั่นเราเชื่อว่าศีลเราบริสุทธิ์พอ นะ เหนือกว่า ภูตผีต่างๆก็ถือว่า ไม่กลัวแล้วก็มีพระคาถา ก็ที่ พระคาถาที่ว่าด้วย กรณีเมตตาสูตรซึ่งจะช่วยให้เรามีกำลังใจนะ ปกป้องดวงวิญญาณต่างๆนะแล้วมีการแผ่เมตตา นี่ก็ถือว่า มาแล้ว นะ
อุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายานิทัสสิโตเปตานะปูชาจะกตาอุลาราภลัญจะภิกขุนามานุปตินาตุเมหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ
พิธีกรรม ทำกันที่เชิงตะกอน
เข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลย เอาเข้าไปก่ะตัวเอาเข้าไปเลยฮีละ สามรอบแล้วเฮ้ยสัปเหร่อวันเนี้ย
อยากได้ภาพไว้ <laughs> อยากเก็บภาพไว้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ประเพณี
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวก่อนรอก่อน
เอาใครพอแล้วพอเหรอเนี่ย เอ็กพอเหรอ พอเหรอ
อันนี้
มิกนี่มาไม่ได้ว่ะ วันนี้มาเลยเนี่ย มาเลยเนี่ย
พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา
Vītaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ vā santike vā tadekajjhaṃ abhisambuddho vā abhisametvā.